กลางวันนี้นะคะเราก็จะมา รับประทานเมนูอาหารแบบจานเด็ดด้วยกันนะคะ วันนี้ค่ะเรามีกะเพราไก่เนาะกะเพราไก่สับค่ะราดข้าวแล้วก็มีไข่ดาวด้วยนะคะทุกคนเป็นเมนูอาหารที่แบบว่า ง่ายๆนี่แหละค่ะแต่ว่าเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกเลยนะคะทุกคนที่บอกว่าอร่อยที่สุดในโลกเนาะก็ไม่มีชาติไหนหรอกค่ะที่แบบว่า ทำกะเพราไก่ได้อร่อยเหมือนกับประเทศไทยเรานะคะ เป็นเมนูอาหารแบบเผ็ดๆนะคะแล้วก็มี เครื่องเคียงด้วยแตงนะคะทุกคน มีแตงแล้วก็มีไข่ตูมนะคะไข่ตุ้มๆนะคะน่ารับประทานมากเครื่องเคียงพริกหยวกนะคะคือเป็นเมนูอาหารที่แบบว่าทำไม่ไม่ไม่ยากค่ะง่ายๆแต่ บอกได้เลยว่าท่านไหนที่แบบมาทานอาหารบ้านเราเนี่ยนะคะอาหารไทยเนี่ย ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆค่ะทุกคนคืออร่อยมาก อร่อยแล้วก็รสชาติแบบ รสเด็ดสมชื่อฝีมือคนไทยเลยค่ะทุกคนถึงจะเรียบง่ายนี่เลยค่ะทุกคน ไข่ดาวค่ะทุกคนไข่ดาวแบบตูมตูมน่ารับประทานมากๆนะคะ ถึงจะราคาไม่สูงมากนะคะแต่เราก็ยังอิ่มอร่อยแบบ ตามบ้านเรานี่แหละค่ะทุกคนบ้านเราเนาะเป็นอะไรที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์ค่ะ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเราเมืองเรานี่แหละค่ะทุกคนนะก็ก็ทำให้แบบ เมนูอาหารรสเด็ดเกิดขึ้นมากมายนะคะเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยนะคะเป็นอ่าคนที่ ถนัดทำอาหารมากๆแล้วก็เป็นคนเก่งค่ะ คนไทยเนี่ยเป็นคนเก่งนะคะก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันค่ะเป็นคนที่มีความพัฒนาค่อนข้างดีมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้นะคะหรือว่าการทำอาหาร ประยุกต์ เมนูใหม่ๆมากมายค่ะอาหารไทยถึงได้แบบอร่อยมากๆค่ะทุกคน ค่ะบางท่านเนี่ยมาชอบผัดกะเพรานะคะกุ้งบ้างต้มยำกุ้งบ้าง กะเพรากุ้งกะเพราไก่กะเพราหมึกนะคะเมนูผัดกะเพราเนี่ยถือว่าเป็นอ่า อาหารแบบขึ้นชื่อเลยนะคะ เมนูอาหารจานเดียวแต่ว่ารสเด็ดแล้วก็อร่อยมากๆค่ะทุกคน ค่ะมาทานด้วยกันไหมคะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนเมนูง่ายๆอืม อร่อยมากค่ะทุกคนอืม อืม เพื่อนมีน้ำพริกปลาให้เราด้วยนะน้ำพริกน้ำปลานะคะทุกคน แถมให้ด้วย เมนูข้าวกล่องค่ะเมนูข้าวกล่องที่แบบว่าอร่อยสุดนะคะทุกคน อร่อยสุดๆเลยจ้ะ อืมมาทานด้วยกันนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ทุกคนก็ เรียบง่ายด้วยกะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ ทุกคนมาทานด้วยกันเลยจ้า เราก็จะราดน้ำ จิ้มลงไปนะคะ เมนูเด็ดของเรานะคะ ทุกคนเนี่ย สำหรับมื้อนี้ค่ะ ทุกคนคะกลางวันค่ะ มื้อกลางวัน อืม ไม่จำเป็นต้องแพงค่ะทุกคน เรียบหรูแต่อร่อยมาก รสเด็ดเหมือนระดับภัตตาคาร กินแบบนี้ อร่อยนะคะ อาหารไทยดังไกลไปทั่วโลกค่ะ กระเพราไก่ไข่ดาวตูมๆนะคะ ทุกคนตูมมากค่ะ